เฮ้ยไปใส่เบิดวะลูกพี่ก็บ่อยู่ไหมพ่อใหญ่หนิงก็ไปใส่ก็บ่รู้เฮ้ยเจ้าของมาฝากไหมลูกพี่กันนะเฮ้ยไปอยู่ใส่วะไงดีครับ
อ้าวก็แกล้งลูกพี่มึงดิ
บ่รู้แล้วไปใส่หามานั่งทานตั้งแต่เช้าไหม
เฮ้ยพักหลังมันถึงเฮ็ดโตแปลกๆไปทางใดของมันว่ามื้อนี้วะ
บ่เห็นเลยบ่เจ้าน่ะ
ไม่เห็นแล้วเนี่ยรถล้อหาอยู่
ก็จะพาไปแก้สักหน่อยนี่ไหมใส่ว่า
เฮ้ยไปทางไหนของมันอีกพวงอีกแล้วมั่งกูว่านั่นว่าบ่ขาดคำมันมาแล้วหัน
โอ้ย
นี่บาทนี่
แต่งโตวไหม
มาสู่ใดของมันอีกเนาะโอ้ย
การนักแล้วมื้อนี้นะ
เออ
แต่งเต็มยศเลยไหม
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแต่งโตวไหม
แอกโตวะเนี่ยมาขายของบ่
ครับ
ฮะ
มาขายของบ่เป็นเซลล์แล้วบ่
จะขายของอะไรจ้า
ฮะ
มีหาเมียให้ข่อยลงอบต
ลองเอามาสอ
มันลงทุน
เอ้ย
อะไร
ราศีจับ
มันลงทุนขายเขาวขายเขาวเหล้านึงไงข่อย
โอ้ย
มันบอกว่า มันบอกลูกพี่ว่าอยากได้ผัวในราชการนะ มันบอกว่ามึงไปหาสมัครงานเป็นอบตอบตผู้ขอยได้ไปลงมาว่ะนี่จ้า
โอ้ ย
แต่งตัวไหม
กูนึกว่ามึงเป็นเซลล์ไปขาย
เมน สิเซี่ยวจังไร
เครื่องกรองน้ำอีก
ขอยไปหาเสียงมาแล้ว
หาเสียง
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
วาย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เขาสิเลือกเจ้าบ่
เลือกแต่เนาะ
นโยบายอหย่าง
ฮะ
เออ
นโยบายน่ะ
นโยบายเนาะ
เออ
ถ้าคอยได้เป็นนะนะคอยบอกได้ประชุมแล้ว
วางเลย
คอยจะปราบให้เบัด
ปราบยัง
ฮะ
ปราบยัง
ปราบได้บ่ดีคอยจะปราบแล้วเลี้ยงไหม
โอ้ยเลี่ยงหยัง
อย่างเลี่ยงอย่างอีก
หึ
เลี่ยงหยัง
เลี้ยงเลี้ยงมายกคอก
โอ้ย
นโยบายคอยอ้าวฟังกันจบแล้วก่อน
เอาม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 าฟังเพิ่น
ผู้ใดเลือกคอยนะคอยจะให้ชาวบ้านนะมีเกษตรกรมีหมองทำมาหากิน
เออ
คอยจะแจกมาคนละคอก
มาแบบไหน
ฮะ
มาหยังเนี่ยบาด
มาแบบไหนเอก
มาเลี้ยงกับหามึงนี่
เออ
เอ้ย
ก็ว่ามันแจ้งแล้วเนาะกู
มาไงนะ
กูมันยังข้างคาอยู่สมองอยู่นี่ยังไง
อ้าวอันนี้บดีคนจะไปหมด
เออ
คนจะให้ชาวบ้านว่าเส้นชื่อรับ คนละหนึ่งข้ออืม
พ่อก็จักโตละบาดนี่พ่อก็จักโต
พวกละมัดอ้าว
เออกันนะ
มัดเออไปไหนไปไหนลูกน้องเขายังเห็นน้ำไปไหนยังไงไปไหนไปไหนจ้า
อื ม ฮะ
ฮะไปไหนจะว่าคือบ่เขาว่าคือบ่เฮ้ยเมียเขาบอกว่ามึงตื่นแต่เช้าตรงนี้ไปอาบน้ำมันว่าเฮ็ดหยัง
ได้แน่นอน
ข้อยกำลังจะไปเกี่ยวหญ้ากำลังจับเกี่ยว มันไล่ไปอาบน้ำเลยเฮ็ดหยัง
โอ้ย
กูขายเขาวให้มึงแล้วเดี๋ยวหมดหาหมื่นไปเฮ็ดหยังมึงไปลงอบตไปมันว่า
งาน
เรื่องบ่ต่อ
อืม
อีมักมักมัก
นี่ไปไปซุ่มมาหันนี่
ลูกพี่คอย
เอ
ไปลงชื่อ
ลูกพี่คอยนี่นะ
อ
นายต้อม อบตคนใหม่
นั่นลูกพี่ให้ขอไปน้ำเด้อ
คอยสิแม่นกูกูจะเอาบริการไปอยู่ เพราะว่าคู่มือเขาต้องจ้างบริการน่าจะ
น่า ขอเป็นบริการกับพ่อแล้ว
โอ้ยมัน
คอยสิเศร้าสูบแล้วยาเส้นเลยนะ
เออเปลี่ยนไหมนี่เปลี่ยนเลย
คอยใส่ยาห้ำคอยใส่ยาซ่องแล้ว แต่ช่วงนี้เมียบอกว่าแต่มึงไปหาเสียงก่อนมันวะเนี่ยเมียไปหาเสียงก่อน
เออ
กันได้นะซื้อยาซองให้เลย
แม่นแต่ว่ามันเมียมีสายในบอกว่ามันต้องได้
อืม
โอ้
อยู่กันสองคนบ่
ย
อยู่สองคนครับ
อยู่กันมีแต่คน
หาคน
หาคน
ยังอีก
มีอยู่กันมีแต่คน
หลายคนอยู่แล้ว
หลายคนนะจะคน
ไม่หกเจ็ดแปดเก้าคนพุ่นละ
เก้าคนเนี่ยอันนี้เป็นลูกกกแต่ถือไว้
น่า
ยังไปติดเป็นโถส้วมบ่
เบอร์เบอร์ เบอร์สิบเอ็ด
เบอร์สิบเอ็ด
ติดโถส้วมบ่เนี่ยอืม
อืม ไปต้องทอนพันหนึ่งจะคนกับหกคนบ่
ผมหกคน เราต้องไต่ไต่รถเด้งานไต่รถไหม
ห้าร้อยหกร้อยอย่าลืมเลยนะ
เออ
มันอุตส่าห์ขายข่าวให้หาหมื่นมันบอกว่าทุกอย่างคือการลงทุน
แมนแมนแมน
เออ
ไอ้ไหน
เฮ้ยบ่ได้ง่ายๆนี่
คือบ่ เบิ่ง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 สมมุติเบิ่งเบิ่งจ้าสมมุติข่อยสมมุติข่อยย่างไปหาชาวบ้านสวัสดี
ฟังเสียงไอ้ ฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ มีอะไรให้ ไอ้อบตช่วยไหมครับ
มีขี้หมาช่วยเก็บหน่อยครับ
ขี่ม้า เป็นไร
โอ้
เก็บขี่ม้าเอ้าแล้วข่อยสิผ่านชาวบ้านเรียกม้าเนาะ
ย
เออ
ต้องเก็บขี่ม้าแล้วเราเนาะ
ผมเก็บขี้ม้าขายช่วงนี้นะ
เออ โอเคปะคือปะท่านข่อยเดินไปหาเสียงบ้านหนาวเด้อ
เออ ไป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 โอ้ยหน่อนายนี่
อย่าลืมข่อยนะอย่าลืมนะอย่าลืมกูนะ
เออไป
ทำไมนะเบอร์เซ็นต์ให้นะเก็บหมดบ้านแล้วนะ
เออ
เฮ้ยอย่าลืมเด้อ
ครับ
แจกม้าให้เลี้ยงคนละคอก